วันนี้ก็จะมีเป็นสอบแต่ไม่ต้องเขียนเนาะเป็นสอบปากเปล่านะคะก็จะเป็นฟังแล้วก็แปลเลยเนาะนะคะ
시작할 게요.
นะคะ จะเป็น10ประโยคภาษาเกาหลีแปลเป็นไทยไทยแปลเป็นเกาหลีเดี๋ยวเอาเกาหลีแปลเป็นไทยก่อนละกันเนาะนะคะ
네. 1번. 공책이 책상 위에 있어요.
หนังสือ มีหนังสือ เออเอาใหม่นะครับขออีกที
1번. 공책이 책상 위에 있어요.
หนังสือ อยู่บนโต๊ะครับ โต๊ะหนังสือ
มาดูเนาะแต่ว่ามันคือคงแฉกนะไม่ใช่แฉกนะ
공책,
คงแฉกคืออะไรคะ
공책.
สมุดครับ
สมุดเนาะเพราะฉะนั้นเอาใหม่นะคะ นะอ่ะเป็นไรคะลองไปใหม่นะ
1번. 공책이 책상 위에 있어요.
อ่าสมุด อยู่บนโต๊ะหนังสือครับ
ที่บนโต๊ะหนังสือเนาะนะคะอ่ะดูฟังดีๆเนาะว่า A 있다 หรือ 이가 있다 นะมันจะนิดเดียวเนาะนะคะต่างกันแค่นี้ทบทวนนิดนึงแล้วกันเนาะ A 있다 จะแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอยู่ครับ
อยู่ที่ไหนสักอย่างเนาะให้ยึด A ตัวบ่งชี้สถานที่จำไว้เนาะนะคะส่วน 이가 있다 จะแปลว่า
มีครับ
ถูกต้องเนาะนะคะข้างหน้าเป็นคำนามอะไรก็ว่าไปนะนะคะเก่งมากนะคะข้อที่สองนะคะ
2번. 의사가 병원에 없어요.
เก้าอี้ ไม่อยู่ เออลิซาครับหมอไม่อยู่ที่โรงพยาบาล
ถูกต้องเนาะนะคะ
의 사,
อุยซานะไม่ใช่อุยจานะนะคะอุยซาอันนี้คือคุณหมอเนาะนะ
의 자, 아,
ถ้าเป็นอุยจาอันนี้จะเป็นเก้าอี้เนาะนะคะนิดเดียวเนาะนะคะ
자.
ระหว่างชิโอดกับจิตนะคะลองฟังดีๆเนาะนะคะ
3번. 시장에 사과와 오렌지가 있어요?
อ่า ขออีกทีครับ
다시. 시장에 사과와 오렌지가 있어요?
แอปเปิลกับส้ม กับส้ม อ่ะไม่มีแอปเปิลกับส้มที่ตลาด
เอาใหม่นะลองฟังดูเนาะอย่างแรกฟังดูก่อนนะคะว่าเป็นประโยคบอกเล่าหรือเป็นประโยคคำถามถ้าเป็นประโยคบอกเล่ามันจะลงเสียงนะคะแบบกดลงต่ำแต่ถ้าเป็นประโยคคำถามเสียงมันจะขึ้นสูงต้องฟังดีนะคะแล้วก็สำหรับบทนี้สำคัญที่สุดคือกิริยาเป็น있다หรือ 없다นะฟังดีๆนะคะว่า 있다ก็ต้องฟังอีกว่าอยู่หรือมีเนาะ 없다ก็ต้องมานั่งฟังอีกว่าไม่มีหรือไม่อยู่ลองฟังดีๆนะยังไม่ถูกนะคะ
시장에 사과와 오렌지가 있어요?
มีแอปเปิลกับส้มที่ตลาดไหม
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมครับ
ถูกต้องเนาะกิริยาเป็น있다นะอีกา있다 เนาะนะคะแล้วก็ครูเขาบอก
ตา
있어요
요?
ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นเป็นคำถามเนาะนะคะข้อ4นะคะ
4번. 형은 어디에 있어요?
พี่ที่อยู่ที่ไหน
พี่อะไรคะพี่ชายหรือพี่สาว
พี่ชายอยู่ที่ไหนครับ
พี่ชายอยู่ที่ไหนเนาะฮยองเป็นพี่ชายเนาะแต่ว่าเป็นน้องชายเรียกนะคะข้อที่5นะคะ
형. 5번. 회사에 컴퓨터가 없어요.
ไม่มีคอมพิวเตอร์ที่บริษัท
5ค่ะข้อที่6นะคะ
6번. 집에 소파하고 텔레비전이 있어요.
มีโซฟาและทีวีที่บ้าน
5ค่ะข้อ7นะคะ
7번. 공원에 꽃이 많이 있어요.
มีดอกไม้มากที่สวนสาธารณะ
จำได้ไหมครูเคยสอนแล้วมานี่แปลว่าอะไรคะ
많 이
มานี่มาก
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้จำใหม่นะคะนะคำว่าม้านี่มาจากรากศัพท์มันทาแปลว่าเยอะนะคะ
차,
ตรงข้ามกับ
적 다,
ช็อกตาที่แปลว่าน้อย พวกนี้ใช้ในการบอกปริมาณนะคะ มานี่เป็นรูปคำวิเศษของเขามีหน้าที่ในการขยายคำกริยา จริงๆต่อไปเรียนอนาคตจะมีม้านึ่นด้วยนะ ม้านึ่นก็เป็นรูปคำคุณศัพท์นะคะ มาขยายคำนาม พวกนี้แปลว่าอะไรสักอย่างเยอะหมดเลยนะคะ อันนี้สักอย่างอะไรอย่างเยอะอย่างเงี้ยนะคะ มันมาขยายคำกริยาเนี่ยนะคะ อันนี้แปลว่าคำนามอะไรสักอย่างที่เยอะอะไรแบบเนี้ยนะคะ พวกนี้เป็นตระกูลการบอกปริมาณนะ อย่างเช่น ถ้าเรากินเยอะนะคะ ก็จะเป็น
많 이 먹 어 요.
마 니 먹 어요 นะคะ กินเยอะ นะมีงานเยอะ 일이 많 이 있 어 요 นะคะนะหรือจริงๆ
많 았 어 요.
일이 많아요 ก็ได้นะจริงความหมายเหมือนกันนะคะ
일이 많아요.
일이 많아요 일이 많이 있 어 요 พวกนี้มีงานเยอะ
있 어요.
ซื้อเยอะนะคะ เป็นรูปอดีตก็ได้นะ많이 샀어 요 ซื้อไปเยอะแล้วอย่างเงี้ยนะคะโอเคเนาะอันนี้เป็นการบอกปริมาณ
샀 어 요.
ไม่มีคำว่ามันไม่ได้แปลว่ามากนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถใช้ในการบอกพวกที่เป็นแบบสวยมากเก่งมากอะไรเงี้ยไม่ได้อร่อยมาก많이 맛있어요อย่างนี้ไม่มีนะคะ
아,
อร่อยเยอะในภาษาไทยไม่มีเลยถูกไหมเนาะนะคะ เราต้องใช้คำว่ามาก เช่นพวกตระกูลอาจู
아 주
มุชอก
척 매우
นะคะแมอู
몹시
วอนาโมชีอะไรเงี้ยอมช่อง
워낙 시 청
เทเกอะไรพวกเนี้ยคำแบบเนี้ยนะคะ หรือจะเป็นแบบมากๆอะไรเงี้ยนะคะ แต่มากๆ ตอนนี้ต้องระวังบางทีมันจะเป็นแง่ลบได้กลายเป็นแบบมากเกินไปก็ได้ จะมีคำว่า 너 무 อะไรพวกเนี้ย
너 무
อันนี้สามารถใช้กับสวยมาก อร่อยมาก ดีมาก 아주 좋아요 แบบนี้มีนะคะ 너무 좋아 요 ดีมากๆ
좋아 요.
많이 좋아요 ไม่มีนะคะนะไม่มีนะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเอาใหม่นะ แปลใหม่นะคะอ่ะฟังใหม่แล้วแปลใหม่นะ
예, 7번. 공원에 꽃이 많이 있어요.
มี อ่า มีดอกไม้เยอะที่สวนสาธารณะ
ถูกต้องค่ะ เยอะเนาะมีเยอะมีน้อยนะคะนะ많 이 있다 นะคะ
이 있 다.
มีเยอะนะสิ่งที่เรามีก็เป็นอีกาเหมือนเดิมเนาะนะคะ많이 있다มีเยอะโอเคเนาะนะคะนะจริงๆถ้าเป็นรูปคำวิเศษก็ใช้พวก조금นะคะนะก็คือนิดหน่อยนิดเดียวตรงข้ามกันนะคะ มีนิดเดียว조금 있어요นะคะ많이 있어요มีเยอะสองคำนี้ตรงข้ามกันอันนี้โอเคนะคะข้อที่8นะ
8번. 학생들이 지금 교실에 없어요.
พวกนักเรียนได้ไหมครับ
ได้พวกนักเรียน
พวกนักเรียน
ได้เหล่านักเรียนพวกโอเคได้นะคะเนาะแต่ต้องแปลให้เป็นพวกพหูพจน์เนาะเธอนะคะ
ครับ
พวกเราอะไรเงี้ยให้ทั้งหมดเลยอ่ะพวกนักเรียนทำไมคะ
ขออีกทีนะ
다시. 학생들이 지금 교실에 없어요.
พวกนักเรียนไม่อยู่ไม่อยู่ที่ห้องเรียนตอนนี้
มากค่ะ ข้อที่9นะคะ
9번. 고양이는 다리가 4개 있어요.
อ่าแมวมีสี่ขา
ต้องค่ะ ข้อ 10นะคะ ข้อสุดท้าย
10번. 호텔 방에 침대 두 개하고 화장대 한 개가 있어요.
ขออีกทีครับ
다시 10번. 호텔 방에 침대 두 개하고 화장대 한 개가 있어요.
อ่า <coughs> มีมีเตียงสองสองอันสองเตียงครับ
อ่าโอเค
และมี
ต่อไป
โต๊ะเครื่องสำอาง
โต๊ะเครื่องสำอางโต๊ะเครื่องแป้งกี่อันคะ
<laughs> ขออีกทีครับ
ต้องเนาะ
다시 10번. 호텔 방에 침대 두 개하고 화장대 한 개가 있어요.
อ่ามีเตียงสองอันและโต๊ะเครื่องสำอางหนึ่งอัน
หนึ่งอันโอเค ที่ไหนคะ
ที่ ที่ hotel
ที่อะไรฟังใหม่นะ ฟังนะ
예. 호텔 방에 침대 두 개하고 화장대 한 개가 있어요.
มีมีเตียงสองอันและมีโต๊ะเครื่องสำอางหนึ่งอันที่ห้องโรงแรมอะที่ห้อง hotel
โรงแรม ต้องในโรงแรมถูกต้องเนาะนะคะ โอเค